ก็วันนี้มาที่ศูนย์ราชการนะครับแจ้งวัฒนะครับ วันนี้คุณลุงครับ ก็มาฟังคำวินิจฉัยนะครับ
เรามันชนชั้นตุลา เรามันชนชั้นปัญญา
ก็ปฏิรูปเท่ากับล้มล้าง การปกครองครับก็สรุปประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนจะ อะไรต่อไปต้องรอดูรายละเอียดแล้วกันครับเพราะว่า ให้ทีมทนายเขา
เมายาไม่ว่าหรอก
ประกาศออกมาดีกว่า
แต่อย่าออกนอกทางไปให้เสียผลแต่อย่าออกนอกทางไปให้เสียผล
อยากกินสินบาท
อยากกินสินบาทค่าสินบนอยากกินสินบาทค่าสินบน
หล่อเลยอ่ะ หล่อเลยข้างบนน่ะ
เรามันชนชั้นปัญญาตุลาการ
ก็เปรียบเทียบด่ามันเองด่าทางอ้อม
ใครพูดใครจำได้ก็นำหน่อยสิ เปิดโทรศัพท์ดูก็จบแล้วพี่ พอแล้วมั้ง ไม่อยากกลับบ้าน ไม่อยากกลับบ้านอยากกลับพร้อมกันกับน้องๆปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเราเดินหน้าศาล
เซฟป้าป้าครับ
ตุลาการโดนปล่อย
ป้าครับ save ป้าครับ
ประเทศไทยอ่ะ ล้มล้างประเทศไทย ที่ทำหน้าปากใหญ่กูแม่ กูจะตัดคอมึงศาลไฟส่ง
ไอ้พง
ตัดหัวหมา
ไอ้พงเลย ไอ้ตู่พงเยอะ
ไม่เห็น ไอ้ผู้เทพเทือกสุบรรณมันบอกว่าปฏิรูปก่อนเลือกตั้งทำไมมันไม่ผิดวะ
เออ
มันเป็นพวกเดียวกันเป็นพวกเดียวกันใช่ไหม ขอถามหน่อย
แค่ขึ้นชื่อว่ารักในหลวงก็รอดอะไรเงี้ยนะ
ต้องใส่เสื้อเหลืองใช่ไหม
ต้องใส่เสื้อเหลืองถึงจะรอดอะไรเงี้ยเหรอ
ต้องใส่เสื้อเหลืองใช่ไหม
เออจริง
ใครเซ็นวะ
ทุกคนเหมือนกันไหน
ใครวะเซ็นอะใครวะ ใครคือประธานกปปสวะ หนูรู้แต่หนูพูดไม่ได้ ใครคือประธานกปปสหนูรู้แต่หนูพูดไม่ได้ บอกมา ขอถามหน่อย
ตายก็พูดออกมาเถอะ
ประธานกปปสตายก็พูดไม่ได้ตายก็พูดไม่ได้
โอ้โห
อ๋อเขาจะพาไปกินขนม เฮ้ยขนมวันนี้ลุงดอรู้จักดีว่ะ เมื่อกี้ไปซื้อของให้เบญจาโอ้โหประหลอดแม่งขึ้นเลยมันนึกว่าพวกมันรอดลุงดอนเลยบอกเลยพวกวังเวงมึงไม่มีอะไรได้จากกูกูทำเพื่อนักสู้ยังไงเด็กๆทุกคนประชาชนทุกคนมวลชนก็ได้วังเวงมึงไม่ได้อะไรจากกูเพราะกูไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับกู
ใช่
นี่ลุงดอนพูดอย่างนี้เลยประชาชนเขาก็ได้ยินขอบคุณครับเพราะอะไรเราทำเราให้เด็กเราให้ประชาชนเราให้นักสู้ลุงดอนไม่ได้ใส่ชฎากูก็ไม่เอากับวังเวง
ก็เหมือนที่สอนอดินแดงที่ลุงที่น้าเอา
นี่พูดได้อย่างนี้เลย ครับ
ที่พวกผมไปทนายเรียกไปวันนั้นอ่ะ
ครับ
เขาบอกจับมาอะไรพวกนี้
เนี่ยก็อย่างนี้ คือยังไงก็ต้องสู้แม่งให้ถึงที่สุด
ใช่
ให้มันรู้ไปว่าชาตินี้สู้แล้วตายแล้วแพ้เดี๋ยวชาติหน้ากูเกิดมาเป็นมนุษย์กูกลับมาสู้แต่มึงชนะมึงตายแล้วมึงลงนรกไม่ได้เกิด
ใช่
ชาติหน้ากูเกิดเป็นคนกูสู้ต่อ
แม่กายภาพแล้วอ่ะ
ครับ
แม่กายภาพแล้วอ่ะ
โอ้แม่งตัดสินอย่างนี้เหี้ยพจนานุกรมสะดุ้งเลย
โคตรห่วยเลย
นะคนเขียนพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานสเศรษฐบุตรนะฮะวิญญาณคนเขียนพจนานุกรมสะดุ้งเลย
ความเป็นจริงต้องการปฏิรูป
ตำรวจเองก็นิ่งอะเมื่อกี้เดินไปถามนะคุณตำรวจพจนานุกรมของที่บ้านลุงดอนน่ะฉบับบัณฑิตราชยสถาน
ได้อ่านหรือเปล่า
เขาเขียนเอาไว้ความหมายชัดเจนเฮ้ยแต่พอมาเจอของจริงทำไมความหมายมันเป็นแบบนี้แต่ลุงดอนก็ไม่กล้าพูดอะไรนะตำรวจเงียบกริบเลยเพราะอะไรถ้าพูดเสร็จปั๊บจะยศลงเลยนะจับพันตำรวจโทลงเลย วิพากษ์วิจารณ์ศาลได้ไงศาลอ่านแล้ว
ใช่ครับ
นะ เราก็พูดในทางที่ว่าไม่ให้เข้าตัวเราแต่เราพูดนี่ตำรวจแม่งก็หูผึ่งเลยกูก็รู้แต่กูก็กลัวงดบำเหน็จบำนาญเพราะกูก็จะ60แล้ว นะพันตำรวจโทแล้วให้กูได้ผลตำรวจตรีแล้วก็เสียเถอะ
ผมมันเป็นอย่างเงี้ย
ก็
ประเทศไทยมันอยู่กันอย่างนี้ไง
ใช่ วนอยู่ไง
มันปฏิวัติได้แล้วสังคมแบบเก่าอ่ะ
แล้วคุณรู้หรือเปล่าบทสรุปคืออะไรเขาเตือนลุงดอนมาแล้วคนของอีทาง
เขาบอกว่าอะไร
ไอ้นี่มันเก่งมันรู้หมดทุกอย่างแล้วมันทำนายแม่นแล้วมันเข้าฝันลุงดอนเรื่องอะไรแม่นทุกอย่าง ไม่มีใครช่วยเหลืออะไรใครได้เลย ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างพังพินาศหมดไม่มีอะไรเหลือหรอ แล้วรู้ป่ะใครสร้างใหม่
ใช่
ก็เด็กพวกเองอะ
ครับใช่ใช่
สร้างใหม่ด้วยฝีมือตัวเอง
ใช่
ด้วยทุนทรัพย์ทรัพยากรที่มีอยู่ในประเทศไทยมหาศาลเกินกว่าที่คิดขุดเท่าไหร่ก็ไม่หมดแต่พวกเองก็จะมาแทนรุ่นเก่าแล้วจะโตเองแล้วจะสร้างด้วยฝีมือพวกเองเอง แต่ตอนนั้นทำไมรู้เปล่าหมดแล้ว รุ่นเก่ามาเปลี่ยนแปลงแล้วล้างบางชาวบ้านภาษาราชการเขาเรียกล้างองคาพยพแล้วหมดหายหมดมีแต่พวกเองพวกเพนกวินเนี่ยที่จะมาแล้วสร้างแต่เองสร้างด้วยฝีมือเองเองทุนเองขุดจากดินเองเองนะฮะเพราะอะไรก็ของเก่ามันไม่มีอะไรเหลือแล้วอ่ะกรุงศรีครั้งที่หนึ่งหมดเพราะในสวนสร้างเองเปล่า กรุงศรีครั้งที่สองหมดเจ้าตากสร้างเองเปล่าคราวนี้กรุงอะไรก็ไม่รู้หมด คราวนี้ใครพวกเองก็อะไรลืมตาอ้าปากแล้วเพราะแม่งหนีไปต่างประเทศหมดแล้วแต่ทำไมลุงดอนกับป๊อกกี้วางระเบิดเวลาอะไรไว้ก็กูไปมาแล้วไงทุกสถานทูตนะกูรอมึงอะให้มึงไปต่างประเทศไงพอถึงเวลานั้นต่างประเทศบอกยินดีต้อนรับกฎหมายประเทศกูมึงทำอะไรไว้ที่ประเทศไทยอ้าวแล้วทำไมมึงหนีมาแล้วตอนนี้ก็ใช้กฎหมายของยุโรป คือยึดทรัพย์ ทิพหายเลยคราวนี้แล้วหนีไปต่างประเทศต่างประเทศก็ยิ้มมาดิมันก็ยึดเข้าประเทศมันหมด จะกลับมาประเทศไทยเด็กบอกมารีบมารีบมา นี่นะนี่คือคำทำนายแล้วเองรอดูแล้วทำให้สำเร็จนะเด็กๆทุกคน
ได้ครับ
แต่ถึงเวลานั้นลำบากกันหน่อยนะมึงเห็นนะพระนเรศวรไปอยู่ต่างประเทศอะไม่เคยคิดเลยว่าจะทำสำเร็จไปเป็นเบี้ยเขาแต่เสือกไปเรียนรู้กลยุทธ์เขา แล้วก็ทำสำเร็จเจ้าตากมาจากไหนไพร่เฮ้ยจะทำสำเร็จว่ะเพราะนั้นพวกเอง ทำให้สำเร็จทะลุฟ้าทะลุแก๊สรีเดมราษฎรแล้วก็ทุกๆอย่างรวมเป็นหนึ่งแม่น้ำร้อยสายตอนนั้นลงแต่กูไม่อยู่แล้วล่ะถ้าอยู่ก็คืออยู่ในท้องจระเข้เพราะอีทางบอกว่าไงบ้างหมดประโยชน์แล้วเฮ้ยแต่ตอนนี้ยังว่ะพินัยกรรมไม่แก้ทะเบียนสมรสไม่จดวันนี้ก็ไปช่วยเบญจานะฮะออกคลิปไปแล้วทุกคนก็คงงงโอ้โหกล้าว่ะอ้าวก็กูกล้าไงนะฮะ
ถ้าไม่มีใครก็
นะ
ก็มีแต่
นะ แล้วเมื่อกี้ไปช่วยเบญจามาก็ดีใจทำสำเร็จเบญจาได้โอ้โหเป็นอาทิตย์เลยอยู่สบาย
น่าสงสาร
นี่แหละคือการต่อสู้ที่เราไม่หยุดแต่เราเดินอย่างถูกวิธีนะถูกรัฐธรรมนูญถูกกฎหมายมันก็กินลุงดอนไม่ลง ครับ ค่อยๆศึกษาพวกมันไปเรื่อยๆ มันทำได้ก็ให้มันทำไปแต่เราก็รอรับสิ่งต่างๆแต่เราก็ไม่ก้าวพลาดให้มันล้อมจับให้มันล้อมปราบแต่เราก็จะศึกษามันเนี่ยที่เขาถอยกันไปเนี่ยพวกลุงพวกใครต่อใครเขากลับไปปรับกลยุทธ์ นะ เขากลับไปปรับกลยุทธ์พวกมันแล้วเดี๋ยวรอวันนั้นน่ะ
ผมก็มา save ป้าป้าอย่างเดียวผมมา save แม่แม่อย่างเดียว
เนี่ย ขอบคุณมากครับที่มาช่วยเหลือกัน นี่นะครับลุงดอนคุยกับเด็กๆที่เขาจะเป็นรุ่นที่เขาจะมาแทนทุกอย่างแล้วเขามาทำในสิ่งที่ดีทุกอย่างสำหรับพวกเรา นะฮะเพลงนี้ไม่โดนลิขสิทธิ์นะครับของอาเล็กเองเลยอาเล็กแต่งเองเลย นะฮะเต็มที่เลยครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมไม่ได้สอนเด็กนะฮะแต่เราเอาความจริงเท่าที่เขามาเข้าฝันแล้วมาเตือนลุงดอนแล้วก็บอกให้เด็กเขาได้รับรู้ว่าต่อไปฝากผีฝากไข้สำหรับพวกเองด้วยสำหรับประเทศไทย สวัสดีครับสู้ต่อครับเด็กๆอย่ายอมพวกมันสู้ให้ถูกทางครับขอบคุณครับ เนี่ยฮะ แนะนำเขาในสิ่งที่ดีเราต้องศึกษากลยุทธ์พวกมันครับ ใช่ครับมีสื่อออนไลน์นะ เนี่ยฮะ นี่นะฮะถูกต้องใช่ไหมครับที่ลุงดอนสอนเด็กแล้วก็แนะนำเด็กในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง หวังว่าเด็กเขาคงจะไปส่งต่อข่าวให้ใครต่อใครในเรื่องใดๆแล้วก็สู้กันต่อ
ฟังบทเพลงของฉันอีกที ปฏิรูปสถาบัน ก่อนจะสายเกินไปกว่านี้ก่อนเดือนปีหมดสิ้นความหวังก่อนเหตุผลไม่เหลือสักอย่าง ไม่ มันบอกไม่ให้ เหลือสามข้อมันบอกไม่ได้ เหลือข้อเดียวมึงได้ไหม
นี่ไงคุย
ปฏิรูปสถาบัน
ชัดเลยครับ
ลาได้มา
ไม่เป็นไรครับถึงแม้วันนี้ผลจะออกมาเป็นอย่างนี้แต่เด็กเขารับรู้แล้วเขากลับไปปรับกลยุทธ์ปรับสถานการณ์ที่เขาจะสู้ต่อไม่ใช่ว่าจะยอมนะครับแต่เรากลับไปปรับกลยุทธ์ปรับแนวทางที่เราจะสู้ต่อว่าเราจะสู้ยังไงถึงจะไม่ให้อยู่ในวงล้อมพวกมัน
จับแม่งแฟนคอเลย
ครับกิโยติน ขอบคุณมากครับป้าป้า
เอาแบบฝรั่งเศสเลยคุย
ครับขอบคุณมากครับป้าป้าทุกท่าน
กิโยตินฟันคอศักดินา
นะฮะ เราเรียนรู้จาก
ได้
สิ่งที่มันทำกับเรา
อย่าไปแจ้งเครื่องบิน
แล้วเรากลับไปสู้ต่อครับ ก็ นี่ฮะ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจำลองเด็กเขาฌาปนกิจเรียบร้อยแล้วครับกลายเป็นเถ้ากระดูกเอ้ยไม่ใช่ กลายเป็นเถ้าถ่านเศษกระดาษกล่องโฟม นะฮะ มันเป็นรูปสี่ทิศแล้วมีนูนๆอยู่ตรงกลางท่านผู้ชมดูให้ดีดิ เอาเนี่ยเอาลุงดอนถอยไกลๆจะได้เห็นชัดๆนะฮะเมื่อกี้ตอนที่ลุงดอนกำลังอัพโหลดกำลังอัปเกรดกำลังปรับปรุงระบบ ท่านผู้ชมลมพัดขี้เถ้าแล้วเห็นไหมครับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจำลองเด็กเขาฌาปนกิจแล้วครับท่านผู้ชมสังเกตให้ดีมันจะเป็นกล่องโฟมที่เป็นขี้เถ้าเป็นเถ้ากระดาษที่ ม้วนเห็นไหมมันเป็นสี่ทิศมันเหมือนตัวคนนะท่านผู้ชม ด้านนี้ คือขาสองข้างตรงกลางคือพุงตรงนี้คือแขนตรงนั้นคือแขนตรงนี้คือหัวเหมือนไหมครับท่านผู้ชม นะฮะอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจำลองถูกฌาปนกิจไปแล้วไปไว้มันเหมือนกับเป็นคนพุงโลนอนหงายแล้วเป็นเถ้ากระดาษกล่องโฟมกล่องลูกฟูกเห็นไหมเป็นแขนสองข้างเป็นขาสองข้างแล้วเป็นพุงเอาครับเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับอุ้ยครับ ถ้าดูไกลๆเนี่ยชัดนะครับแต่ถ้าดูใกล้ๆไม่ชัด นะฮะ ตกลง Facebook YouTube เห็นแล้วใช่ไหมครับ
มันมีเทพมี
นะ
อะไร
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆนะฮะดูนี่มันจะเป็นตัวอะไร แล้วก็ดูใกล้ๆก็คือเศษเถ้ากระดาษของกล่องโฟมของ เก็บกระดูกเลยเหรอครับคุณเจนจิโร่เศษเถ้ากระดาษไม่ใช่เถ้ากระดูกนะฮะเถ้ากระดาษลูกฟูกที่เป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่เด็กเขาฌาปนกิจเลย เอาเดี๋ยวลุงนอนจะให้ดูภาพไกลลมเริ่มพัดแรงแล้วครับ
พอละ ลุงดอย
นะ ท่านผู้ชมดูภาพไกลมันเหมือนกับเป็นรูปคนอ้วนพุงป่องแล้วก็โดนเผาแขนสั้นขาสั้นตัวเตี้ยหัวสั้นคอสั้นแล้วก็พุงป่อง โดนเผาท่านผู้ชมดูให้ดีดิเหมือนไหมครับ Facebook YouTube ครับบอกลุงดอนด้วยครับเหมือนไหมครับ นะฮะไม่มีหัวเลยครับมีแต่แขนสั้นมีแต่ขาสั้นแล้วก็มีพุงป่องแล้วก็เป็นรูปเท่า
เรา
นะฮะเท่ากระดาษ เฮ้ยชาย ลองดูให้ดีดิมันเหมือนเป็นรูปคนนอน นี่เขาบอกไม่มีหัวแขนสั้นขาสั้นแล้วก็พุงป่องแล้วก็นอนเป็นเถ้าไม่ใช่เถ้ากระดูกเถ้ากระดาษลูกฟูก นะครับมันเหมือนเลยครับท่านผู้ชม
เนี่ย
หรือว่าอาจจะเป็นหัวที่ไม่มีคอแล้วสั้นติดบ่า
ดูเป็นนกพิราบ
เหมือนใช่ไหมครับคุณแนท
ดูเป็นนกพิราบอ่ะ
นกพิราบเลยท่านผู้ชมถ้าตรงนี้ คือหัว
อืม
ถ้าตรงนี้คือหัวนะครับตรงนี้คือหางนกตรงนี้คือตัวมันเหมือนนกพิราบนะท่านผู้ชมถ้าดูอีกทีนะ
ปีกนกหางนก
ตรงนี้คือหัว
แล้วอย่างนี้ใคร
นี่คือฐาน
กล้าเรียกร้อง
อันนี้คือหางอ่ะ เนี่ยอันนี้คือหัว อันนี้คือหัวนกนะฮะ อันนี้คือ ปีกนะฮะอันนี้คือหางนกถ้าดูนะครับ นะฮะอันนี้คือดูให้เป็นนกพิราบหรืออาจจะดูเป็นอันนี้แขน
เนี่ย ลุงดอย ไปแล้วต้องลุงดอย
นะหรือจะดูอันนี้แขนอันนี้ขาอันนั้นขาอันนี้แขนอันนี้หัวสั้นคอ นะอันนี้แขน นะ ดูเหมือนเป็นรูปคนอ้วนพุงป่องนอนถูกเผาหรือรูปนกพิราบดูได้สองรูปครับ นะฮะนี่นะฮะฟ้ารู้ดินรู้นะครับ นะฮะนรกรู้สวรรค์รู้ ฟ้ารู้ดินรู้นรกรู้สวรรค์รู้เด็กมีจิตใจประเสริฐนะครับ นะป่านนี้แม่งหัวใจวายตายแล้วฮะ นะเด็กมีจิตใจประเสริฐนะฮะ นะฟ้ารู้ดินรู้นรกรู้สวรรค์รู้ขอให้เด็กทำสำเร็จเหมือนที่ลุงดอนพูดเมื่อกี้ครับ นะฮะเด็กต้องสู้ด้วยตัวเองฮะแล้วเด็กจะชนะ นะเต่าในกะลาครับเห็นเหมือนเต่านะเมื่อกี้ลุงดอนอัพโหลดอยู่หันมาโอ้โห เด็กๆเขาฌาปนกิจอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจำลองแล้ว นะก็ดีฮะเป็นการเผาให้เขารู้เลยนะว่าเนี่ยต้องอย่างเงี้ยฌาปนกิจสงเคราะห์แล้วครับ นะแต่พอเผาเสร็จแล้วนะลุงดอนถึงมาถ่ายอ้าวเฮ้ยมันกลายเป็นนกพิราบมันกลายเป็นตัวผู้นะตัวคนอ้วนป่อง เอานะครับท่านผู้ชมนะฮะเอาครับยุติการไลฟ์สดแล้วนะครับเดี๋ยวหันให้ดูอีกทีหนึ่งว่าไม่มีอะไรแล้วอเล็กก็เก็บของนะแอนนี่ก็เตรียมย้ายแล้ว นะฮะตำรวจประชาชนก็ย้ายกันหมดแล้วนะเดี๋ยวแม่บ้านร้านช่องเขาก็จะมาจัดการหน้าศาลเขาเอง นะฮะอาคารเอครับอาคารราชบุรีดีเลกฤทธิ์โอ้โหชื่อเพราะมากเลย แม่ สรุปศาลอ่านว่าผิดครับ นะฮะอ่านว่าผิดตามที่เขาฟ้องว่าล้มล้าง นะครับ นะสรุปศาลอ่านว่าผิดตามที่เขาฟ้องว่าเป็นการล้มล้าง ก็ต้องสู้กันต่อครับเราเรียนรู้ในกลยุทธ์ของเขาที่เขาตัดสินในวันนี้ แล้วเราก็กลับไปปรับปรุงกลยุทธ์ในการที่เราจะกลับมาสู้ใหม่ นะในสิ่งที่ดี เอานะครับจะยุติการไลฟ์สดแล้วนะครับนะทั้งตำรวจทั้งนอกเครื่องแบบในเครื่องแบบทั้งเซ็กคิวนะมี EOD มาเดินด้วยครับใครมาหย่อนอะไรไว้หรือเปล่าวะวันนี้ทะลุแก๊สไม่ได้มาคุณไม่ต้องกลัวเอาครับเขาไปดูในถุงขยะด้วยครับไก่แม่งมาใส่อะไรไว้ในถุงขยะว่าวะ ดีไม่เอาอันเซเชียนมาดมกินดีไม่เอาเซนเบอร์นาร์ดดีไม่เอา อะไรนะมันมียี่ห้อหนึ่งอะ ลาบราดอร์ครับนะดีไม่จูงลาบราดอร์จูงอันเซเชียนจูงเยอรมันเชฟเฟิร์ดจูงเซนเบอร์นาร์ดนะฮะจูงมาให้ครบครับแล้วพามาดมกลิ่นนะฮะถ้าหมามันกระดิกหางแล้วมันเห่าหรือหางมันตกแล้วมันเห่าก็เตรียมวิ่งเลยครับ นะเอาเครื่องตรวจวัตถุมาด้วยนะครับที่เป็นวงกลมและจี้แล้วมันร้องปิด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 นะครับ นะกลัวครับกลัวกันทุกอย่างเพราะวันนี้คนมากันเยอะเอานะครับผมไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะฮะหน่วย EOD เขาก็มาลื้อถุงขยะมาดูตามช่องตามสมจุมพุ่มไม้ตามจุดต่างๆก็กลัวกันก็ระวังกันนะครับ ครับเดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์กลับพระประแดงครับนะออกจากศูนย์ราชการก็วิ่งไปนิดนึงแล้วก็เลี้ยวซ้ายผ่านมทบ11แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายก็ประชาชื่นซัดยาวครับไปโผล่บางโพครับนะโผล่บางโพแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะฮะไปข้ามสะพานโลงปูนนะแล้วก็ซัดยาวพระราม5นะไปสวัสดีทำเนียบครับถนนพิษณุโลกแล้วก็กลับพระประแดงครับ นะซัดกันยาวๆเลย เอานะครับยุติการไลฟ์สดนะครับตกลงศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสินครับว่าคือล้มล้างการปกครองก็ต้องว่ากันต่อในรูปคดีต่างๆครับ นะฮะเมื่อกี้ลุงดอนก็พูดไปแล้วนะฮะว่าสิ่งที่เขามาเข้าฝันลุงดอนแล้วก็ต้องสู้กันต่อครับกลับไปเรียนยุทธวิธีกลยุทธ์ต่างๆแล้วเตรียมสู้กันต่อนะครับท่านผู้ชม ลุงดอนก็พูดตามความเป็นจริงนะฮะเขามาเตือนในฝันลุงดอนก็เลยบอกกับเด็ก ครับใช่ครับคุณ AABB ครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามานะฮะลุงดอนก็ยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ นะฮะไม่ได้ถ่ายตอนที่เขาฌาปนกิจอนุสาวรีย์จำลองแต่มาถ่ายเท่าลูกฟูกนะครับที่เขาฌาปนกิจนะครับก็ได้เห็นภาพอีกแบบหนึ่งครับครับยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ เอาดูตำรวจครับเกียรติตำรวจของไทยครับตำรวจทำหน้าที่แล้วครับ นะฮะตำรวจทำหน้าที่แล้วครับเซ็กคิวรปภ EOD ทำหน้าที่กันแล้วครับ โอ้ ท่านครับ คอมเมนต์สุดท้ายของ YouTube ครับลุงดอนไม่รู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตลุงดอนนะครับลุงดอนไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตลุงดอนให้ลุงดอนรู้เรื่องจริงทั้งหมดแล้วชนด้วยวัตถุพยานหลักฐานลุงดอนไม่ได้ดื่มเหล้าลุงดอนไม่ได้ดื่มเบียร์นะครับลุงดอนนะครับไม่ได้สูบบุหรี่ลุงดอนไม่ได้เสพยาเสพติดลุงดอนมีแฟนเป็นคนเสพยาแต่ลุงดอนดูแลแฟนจนแฟนลุงดอนเลิกยาได้สำเร็จแต่แฟนลุงดอนไปแพ้ทางวางเวงเลยเข้าคลองเปรมรอบสองไปแล้วก็ให้หลวงดูแล นะครับไว้รอครับรอวันที่ฟ้าสีทองผ่องอำไพประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินและมหาชนจะพาไปครับถึงวันนั้นวัตถุพยานหลักฐานเรื่องราวต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อมวลชนประชาชนเด็กๆและม็อบทั้งหลายลุงดอนยังเก็บรักษาดูแลไว้เป็นอย่างดีครับรอให้มันถึงเวลารอให้มันถึงโอกาสให้ลุงดอนรู้ก่อนครับว่าลุงดอนไม่ใช่คนบ้าจริงๆไม่ใช่วิกลจริตไม่ใช่ผิดปกติทางจิตแต่เป็นคนมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์แล้วจะสู้ด้วยวัตถุพยานหลักฐานลุงดอนเพื่อเด็กๆเพื่อประชาชนเพื่อมวลชนครับรอให้วันนั้นมาถึงครับต้องรู้ให้ได้ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตลุงดอนครับแล้วจะสู้ต่อครับวันนั้นนะครับอยู่ฝ่ายประชาชนมวลชนและเด็กๆครับไม่ต้องกลัวครับ บางทีลุงดอนอาจจะเข้าใจตรงที่ว่าบางคนบางท่านบางสถานการณ์ใครอะไรแต่อะไรยังทำอะไรลำบากจึงยังไม่พูดอะไรแต่ต้องรอสักวันหนึ่งครับมันจะต้องถูกเปิดเผยออกมาแล้วร่วมกันสู้เพื่อทำในสิ่งที่ดีครับกราบขอบพระคุณคอมเมนต์สุดท้ายมากนะครับที่แนะนำเตือนสติลุงดอนด้วยความเคารพครับขอบคุณครับ ยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ครับขอบคุณมากครับคอมเมนต์ YouTube ครับ ครับสวัสดีนะครับยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ครับ